ราคาทองไทย gold spot ยังขยับบวกต่อเนื่อง gold spot ทะลุ สองพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ ลุ้นไปทดสอบ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ ส่วนทองไทยกลับมายืนเหนือ สี่หมื่นสามพัน บาทได้ สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันวันนี้พฤหัส สิบสอง ธันวาคมนะครับ GoldAround ยังมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวัน สามารถติดตามแล้วก็ร่วมให้กำลังใจเราได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องทางต่างๆนะครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาต้องขอบคุณบริษัทค้าทองใหญ่ของเมืองไทยนะครับที่สนับสนุนงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องเริ่มจาก
วาย แอล จี บูลเลี่ยน อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัท ออสสิริส จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท ที ดี ซี โกลด์ จำกัด บริษัท เล่งหงษ์ คอมโมดิตี้ จำกัด
มาดูภาพรวมราคาทองคำไทยก่อนเลยครับ ยังคงปรับตัวขึ้นแรงนะครับเช้านี้สมาคมค้าทองคำประกาศปรับเพิ่มขึ้นมา สองร้อยห้าสิบ บาท แต่ว่าอีกชั่วโมงถัดมาก็ปรับลดลงมา ห้าสิบ บาท สามครั้งนะครับทำให้ราคาขายออกทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า และเวลา สิบจุดหนึ่งห้า น อยู่ที่ สี่หมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบ บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ สี่หมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ บาท ขณะที่ราคาทองรูปพรรณราคาขายออกอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ สี่หมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด บาท สามสิบสอง สตางค์คำนวณจากเงินบาทที่ สามสิบสามจุดแปดสาม บาทต่อดอลลาร์นะครับ โดยผู้เซ็งเฮงมองว่าราคาทองคำแท่งยังเคลื่อนไหวเหนือเส้น เอส เอ็ม เอ ห้าสิบ และยังเกิดสัญญาณซื้อจาก Modified Stochastic คาดว่าราคาทองคำแท่งยังมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นได้ต่อนะครับ แนะนำเข้าซื้อบริเวณ สี่หมื่นสามพัน บาท ส่วนแนวต้านอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบ แล้วก็ สี่หมื่นสามพันแปดร้อย บาท ไปดูภาพรวมการเคลื่อนไหวราคา gold spot เมื่อวานนี้นะครับ ปรับตัวขึ้นทำจุดสูงสุดที่ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ดอลลาร์ โดยรวมปิดปรับตัวขึ้นไปอีก ยี่สิบสาม ดอลลาร์นะครับ เป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องวันที่สามแล้วนะครับ รวมๆ แปดสิบห้า ดอลลาร์ ก่อนในช่วงเช้าวันนี้จะมีแรงขายทำกำไรย่อตัวลงมาแถว สองพันเจ็ดร้อยห้า ดอลลาร์นะครับ ทั้งนี้หลังจากที่ราคาทองคำได้แกว่งตัวในโซนบนความผันผวนก็เริ่มมีมากขึ้นนะครับ มีแรงเทขายทำกำไรสลับเข้ามาเป็นระยะระยะ อย่างไรก็ตามราคาทองคำยังมีปัจจัยหนุนอยู่หลายเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความวุ่นวายในประเทศซีเรีย แล้วก็เมื่อวานนี้นักลงทุนเองก็ได้คลายกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดในการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ในสัปดาห์หน้านะครับ หลังการประกาศตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า ซี พี ไอ เดือนพฤศจิกายนออกมาสอดคล้องกับที่ตลาดคาดการณ์นะครับ โดย ซี พี ไอ ทั่วไปรวมหมวดอาหารและพลังงานปรับตัวเพิ่มขึ้น สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเทียบเป็นรายปีหลังจากที่เพิ่มขึ้น สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในเดือนตุลาคมนะครับ ขณะที่ดัชนี ซี พี ไอ พื้นฐานไม่นับรวมหมวดอาหารและพลังงานปรับตัวเพิ่มขึ้น สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายปีนะครับ เท่ากับเดือนตุลาคมที่ผ่านมาทำให้นักลงทุนให้น้ำหนักมากถึง เก้าสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ที่เฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ มาสู่ระดับ สี่จุดสองห้า ถึง สี่จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ในช่วงกลางสัปดาห์หน้านะครับ อย่างไรก็ดีคืนนี้ยังคงต้องติดตามตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญนะครับ ก็คือดัชนีราคาผู้ผลิตหรือว่า พี พี ไอ เดือนพฤศจิกายนตลาดคาดว่าจะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เท่ากับเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับ เมื่อเทียบเป็นรายเดือนนะครับ หรือว่าเพิ่มขึ้นจากเดือนตุลาคมที่ระดับ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายปีนะครับ เรามาดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศทาง Shining Gold บอกว่าเมื่อวานนี้ราคา gold spot ย่อตัวลงมาทดสอบแนว สอง พันหกร้อยเจ็ดสิบหก ดอลลาร์ก่อนดีดตัวแรงแต่ระดับ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ดอลลาร์ในทางเทคนิคถือว่าดูดีนะครับในแง่ของกราฟรายสัปดาห์และกราฟรายวันลุ้นแค่การเปลี่ยนในกราฟรายเดือนเท่านั้นนะครับหากปัจจัยหนุนมากพอจนทำให้ราคาทะลุจุดเปลี่ยน สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์ไปได้โอกาสที่จะทำ new high ในช่วงข้ามปีก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องยากนะครับแต่หากสงครามบรรเทาความรุนแรงลงกลางคันนะครับจนไม่สามารถทะลุแนวดังกล่าวได้การปรับลงอีกรอบหนึ่งก็เป็นเรื่องปกตินะครับนอกจากนั้นคืนนี้ติดตามผลการประชุม อี ซี บี ตลาดคาดว่าจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ถือเป็นลบต่อราคาทองคำเล็กน้อยนะครับท่ามกลางข่าวบวกจากสงครามในหลายพื้นที่เลยกลยุทธ์การลงทุนทาง Trading Go แนะนำว่ารอราคาย่อตัว Open Long นะครับโดยสังเกตการเคลื่อนไหวทางเทคนิคนะครับโดยเลือกระหว่าง สองพันเจ็ดร้อยสิบสี่ กับ สองพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์เผื่อถัวเฉลี่ยที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบแปด ถึง สองพันหกร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์อีกจุดนะครับมีจุด เอส แอล ที่ สองพันหกร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ขณะที่แนวต้านอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม สองพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง แล้วก็ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ขณะที่ วาย แอล จี มองว่าหลังจากเมื่อวานนี้มีแรงซื้อดันราคาทองคำดีดตัวแรงนะครับแม้ว่าราคาจะทรงตัวระดับสูงแต่การแกว่งตัวของราคาก็อยู่ในระดับอยู่ในระดับสูงเช่นเดียวกันนะครับ วาย แอล จี แนะนำเสี่ยงเปิดสถานะซื้อเก็งกำไรสั้นนะครับเน้นการทำกำไรจากการแกว่งตัวหากสามารถยืนเหนือแนว สองพันเจ็ดร้อย ถึง สองพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด ดอลลาร์ได้ตัดขาดทุนหากราคาหลุดแนวรับ สองพันหกร้อยหกสิบหก ดอลลาร์ปิดทำกำไรหากราคาปรับตัวขึ้นไม่ผ่านแนวต้าน สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ถึง สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ ดอลลาร์ด้าน เอส ซี ดี โอ ระบุว่าตัวเลขเงินเฟ้อเมื่อวานนี้ออกมาต่ำนะครับดันราคาทองคำพุ่งต่อและก็สามารถยืนเหนือ สองพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ได้ก็ลุ้นไปต่อแถว สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ ถึง สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ดอลลาร์นะครับตามเชื่อของตลาดที่ว่าเฟดจะลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในกลางสัปดาห์หน้านะครับวันนี้ให้จับตาผลประชุม อี ซี บี ว่าจะลดดอกอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นำหน้าสหรัฐหรือไม่นะครับรวมถึงรอดูตัวเลขดัชนี พี พี ไอ หรือว่าดัชนีราคาผู้ผลิตซึ่งคาดว่าจะลดลงนะครับและอาจเป็นผลบวกกับราคาทองคำได้อย่างไรก็ตามราคาทองคำโลกและก็ราคาทองคำไทยได้ปรับตัวขึ้นมาแรงนะครับต้องระวังการเทขายทางออนไลน์ในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้ด้วยนะครับกลยุทธ์การลงทุนทาง เอส ซี ดี Gold แนะนำว่าในช่วงเช้าที่ผ่านมาเริ่มมีแรงขายเข้ามานะครับวันนี้หากราคาไม่หลุด สองพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ลุ้นไปต่อครับโซนแนวต้านถัดไปคือ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ ถึง สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ดอลลาร์แนะขายทางไรจะดีกว่านะครับหรือว่าจะทยอยขายก็ได้นะครับนักลงทุนที่ยังไม่มีสถานะใดๆหากจะเข้าซื้อต้องจบเร็วๆนะครับกรณีวันนี้ราคาทองคำยืนเหนือ สองพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ไม่ได้จะเข้าโหมดพักฐานลงไปแถว สองพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง สองพันหกร้อยแปดสิบ ดอลลาร์นะครับปิดท้ายที่เล่งหงคอมมูนิตี้ให้รับรายวันที่ สองพันเจ็ดร้อย ถึง สองพันหกร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์แล้วก็ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง สองพันหกร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์นะครับส่วนแนวต้านรายวันอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ แล้วก็ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ถึง สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นี่คือข้อมูลที่ GoldAround สรุปมาฝากกันในช่วงแรกของวันนะครับเป็นภาพรวมการเคลื่อนไหวราคาทองคำเมื่อวันนี้ทั้งราคาทองคำไทยแล้วก็ราคา gold spot นะครับรวมถึงแนวโน้มการลงทุนทองคำในวันนี้ด้วยเดี๋ยวช่วงบ่ายๆพูดคุยเพิ่มเติมกับนักวิเคราะห์ของทางบริษัทออสซิลิสนะครับมาดูมุมมองเพิ่มเติมว่าหลังจากที่ราคาทองคำทะลุ สองพันเจ็ดร้อย ขึ้นมาได้เป้าหมายถัดไปจะไปได้ไกลแค่ไหนหรือว่าจะขึ้นมาแค่ สองร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์แล้วก็กลับลงไปทางเทคนิคเดี๋ยวมาฟังกันในช่วงบ่ายนะครับช่วงนี้ต้องลาไปก่อนขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ